มันอัดคลิปแน่ๆ
สวัสดีทุกคน
นะ <laughs> ไม่ต้องตัดนะ ไม่ต้องตัด
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเล่น Roadhog ปรับใหม่ rework มาซะเยอะเลย ไป เริ่มกันเลย
<laughs>
มาแล้ว
ไม่โมแต่งเลยเฮียเดินพลาดนิดหน่อย
ลงไปด้านล่างเดี๋ยว โอ้ยเหี้ย ไม่ได้เล่นนะ โอ้โอ้โอ้ยหิวก็หิวไม่ขึ้น หิวเลย โอ้ขันขัน คือแม่งไม่ถนัด
มันโดดลงไปได้แล้ว
ขวายิงไม่ได้ อีก็ไม่ใช่ฮิวอีก
มันโดดลงไปได้แล้ว
ฮิว เฮ้ย โหโคตรดีเลยฮิวเรื่อยๆ ไม่ได้เล่นเกมยิงปืนนาน มันมาเล่นแต่ Blox Fruits
<laughs> เฮียวันๆนั่งแต่ลากคุณหนึ่งห้องระวัง
มองไงก็ข้อเสียของ Blox Fruits เหี้ยฮุกไม่โดนเลย ดูก่อน โอ้ย จริง Blox Fruits เล่นมามันก็ควรจะดีขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยว sensitive มันก็เกม sensitive เหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ แป๊บนึงนะขอรอตัดเรื่องหายกันอีก ดูก่อน อ่ะ หิวไม่ขึ้นอีก เฮ้ย ยินหนีมา เออ อยู่ก่อน ถอยออกไปหมดพวกมึงอะ เออ แรงจัดเลย
ยังมาพอดี
ไม่คิริโกะมันยิงอย่างเดียวเลยวะ ทำไมตาแรกของวัน ให้เย็นหรอก คิโม อ๋อไม่ใช่แท็บ ฮิวไม่ได้ ฮิวก่อนไอ้เหี้ยเลือดกูไม่ขึ้นเลย ถอยกันมานี่นั่นทีมกูเอ๊ะเอ๊ะอย่าทำอะไรกู ไม่ยึด ผม เลย ละ ตายก็ได้ สารยาซะแล้ว
ไม่แข่งตัวเอง
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เล็งแถบกู โล่งหนาจัง ดูก่อน มันขึ้นมาข้างบนหนีขึ้นมาข้างบนอ่ะ เหี้ย โอ้ยตอดกันจังเลย ขอกูดึงคนเข้ามาในนี้ให้ได้ก่อน โอ้ยเหี้ยดึงเข้าไปไม่ได้ แตกแล้วหนึ่ง เอาไปไกลกู ไอ้เหี้ยเพื่อนฮิวทันไม่ได้ เหี้ยแม่ง บับเบิ้ล บับเบิ้ลยาร์ด โอ้ยเหี้ย ไปดึงแม่งตายกัน เอาเพื่อนกู ไอ้เหี้ยนี่แม่งชีวิต นี่ไงชีวิตเหนือชีวิต ฮะ หิว กับแตก ว้าวว่า เฮ้ย หลบ เซฟ เออหิว มันเป็นเมอร์ซี่อ่ะ นี่ไง คิดว่ากูกลัว กูตายแล้วสักวันน่ะ เมอร์ซี่มันอยู่ไหนวะ
วันนี้
เหี้ยมันไอ้เมอร์ซี่อยู่ด้านหลังใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เมอร์ซี่มองไม่เห็นแต่เมื่อกี้ฟาร่า
ดันตัวไว้ ดันตัวไว้ มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไป อันนั้นไง กูไม่ได้พูดถึงสกอร์กูพูดถึงรูปเกมอะ
อ๋อ เออ
จะอยู่แต่ในที่ซ่อนนี่ดีวะ อุ้ยเฮีย
เฮียแม่งพูดอย่างนี้กูออกมาเลย
วะ <laughs> อยู่ไป อย่างนี้กูดันรถชิวนะ นี่มาดันกูมา
เอาหนึ่งไม่ได้
อินเออไม่มีดึงเหรอ
ไม่ทันไม่
ไอ้เหี้ยมึงช่วยเพื่อนขนาดนั้นเลย มานี่
เดี๋ยวทำไมต้นไม้มันตั้งอยู่ข้างบนนั้นเนาะ
ไม่รู้ เหี้ยแม่ง จุกรถดิวะ เหี้ยหิวสู้ อะ โอ้ยเหี้ยด้านหลังก็ยิง ไอ้นั่นตายละ นั่นรถละ มึงต้องไล่มันให้ได้นะไอ้เหี้ยเกนจิ โอ้ยเหี้ยเกนจิได้คิวเดียวคิวเดียวที่เลือดเหลือน้อยโอ้โห ก็จบเลย เปิดอันติเข้ามาทำเหี้ยนะ
1-12 วินะ
ทำหนึ่งปาแท็บ ไอ้เหี้ยแม่งริปเปอร์
ไม่ได้ไม่ติดหรอมั้ง
โอ้ยเหี้ย ลองก๊อตอยู่นะ
ตายไปแล้ว
ไม่ไหว นี่ก็ไม่ไหว ยิงเข้าไปก่อนได้ปะ
โอ้ยเห็นเซ็กคันรอไอ้นั่นก็ดิโอ้ยเฮียนั่นมันก็หากูเจอได้ไงวะ
เอาโอทำไม่เลย
โอ้โหมันห่วง เอาเกมเอาเกม
เฮ้ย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 เขาออกเขาออกเขาออก
เกม
เราอาจจะมีความหวังสักเล็กน้อย ละไม่มีความหวังละ นี่ไงบัมเลย เฮ้ยเหยียบเกือบละ ขอกูยึดก่อนเพื่อนใจเย็น อย่าเพิ่งจอย
ไอ้การต้นไม้ไม่ทัน
นี่ไง นี่ไง อะ โอ้ยเชี่ยแม่งแอนนาแม่งหลับโดนเมื่อกี้ถ้าแอนนาไม่หลับไม่โดนนะเหี้ยน่าจะได้อยู่กูมีอันติ
แม่งปฏิหารย์ไม่เคยมีจริง
เนี่ยปัญหาไม่จริง
ไปเกมนึงนะแพ้แล้ว ออก
ไม่รับเหรอ ตาแรกอะ
เหนื่อยไหมอ่ะ ไม่ต้องห่วงแพ้ก็เอาลงในเฮียคลิปมันกูชอบ
<laughs>
<laughs>